สำหรับชาวราศีเมษในครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ภาพรวมการงานและการเงินเต็มไปด้วยพลังงานที่สดใส มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา และมีคนรอบตัวคอยสนับสนุน แม้ว่าจะมีบางเรื่องที่ต้องระวัง โดยเฉพาะสถานการณ์ที่อาจไม่ตรงไปตรงมา แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง ฟังเสียงหัวใจ และใช้สัญชาตญาณ ทุกอย่างจะพาคุณไปสู่เส้นทางที่มั่นคงได้ครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายกับนายจันเจ้า วันนี้เป็นคิวของชาวราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม และหากใครที่ทราบลัคนาของตัวเองว่าอยู่ในราศีเมษ ก็สามารถฟังคำทำนายนี้ได้เช่นกันนะครับ เราจะใช้การเปิดไพ่แบบ Celtic Cross สิบ ใบ เพื่อมองภาพรวมการงานและการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม สองห้าหกแปด นี้ มาลองดูกันทีละใบครับ ใบแรกที่เปิดขึ้นมาคือ The Sun พระอาทิตย์ที่ส่องแสงสว่าง เป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความสำเร็จ และความชัดเจน ไพ่บอกว่าพลังงานโดยรวมของคุณกำลังอยู่ในทิศทางที่ดี การงานมีโอกาสก้าวหน้า การเงินเริ่มโปร่งใสขึ้น และคุณเองก็มีแรงใจที่สดใส พร้อมจะเดินต่อครับ แต่อุปสรรคที่ตามมาคือไพ่หนึ่งถ้วย ไพ่แห่งการเริ่มต้นใหม่ในความรู้สึก ในความสัมพันธ์ หรือโอกาสใหม่ๆในเชิงงานและการเงิน แต่เมื่อมันมาในตำแหน่งอุปสรรค หมายความว่าคุณอาจลังเล หรือไม่กล้าเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่จักรวาลกำลังส่งมา บางครั้งความกลัวที่จะเริ่มต้น คือสิ่งที่กีดขวางไม่ให้คุณก้าวไปครับ รากฐานของคุณสะท้อนผ่านไพ่ The Chariot รถสิกผู้มุ่งมั่น คุณมีพลังในใจ อยากควบคุมเส้นทางชีวิต อยากขับเคลื่อนไปข้างหน้า ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือการแข่งขันมากน้อยแค่ไหน คุณก็พร้อมจะฝ่าฟันไปให้ถึงเป้าหมายครับ ในตำแหน่งอดีต ไพ่ The Hermit ปรากฏขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณเคยเก็บตัว คิดทบทวน หรือเดินทางภายในจิตใจเพื่อค้นหาคำตอบ มันคือบทเรียนที่ทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น และกลายเป็นแสงไฟเล็กๆ ที่นำทางคุณมาสู่ปัจจุบันนี้ครับ ความหวังและเป้าหมายของคุณถูกสะท้อนผ่านไพ่อัศวินดาบ ความมุ่งมั่นที่อยากพุ่งไปข้างหน้า อยากแก้ปัญหาให้เร็ว อยากจัดการสิ่งค้างคา แต่ก็ต้องระวังอย่าเร่งรีบเกินไป ไพ่บอกว่าความกล้าหาญของคุณเป็นพลังที่ดี เพียงแต่ควรมีสติประกอบด้วยครับ ในอนาคตอันใกล้ ไพ่เจ็ดดาบปรากฏขึ้น เตือนให้คุณระวังการไม่ตรงไปตรงมา บางทีอาจเจอการหลบเลี่ยง ความลับ หรือการเอาเปรียบ คุณอาจต้องใช้ความฉลาด การสังเกตและยุทธวิธีมากกว่าการเผชิญหน้าโดยตรงครับ เมื่อมองไปที่ตัวตน ไพ่หกถ้วยปรากฏขึ้น นี่คือพลังของความทรงจำ ความอบอุ่นจากอดีต และความสัมพันธ์ที่จริงใจ คุณอาจได้รับโอกาสจากเพื่อนเก่า เครือข่ายเดิม หรือคนที่เคยมีบุญคุณต่อกัน กลับมาให้การสนับสนุนครับ สภาพแวดล้อมรอบตัวสะท้อนผ่านไพ่ราชาถ้วย บอกว่ามีผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือบุคคลที่มีอิทธิพลคอยสนับสนุน พวกเขาอาจไม่ได้ช่วยด้วยเงินทองโดยตรง แต่ช่วยด้วยคำพูดที่จริงใจ คำแนะนำ หรือแม้แต่การคอยให้กำลังใจอย่างมั่นคงครับ ในตำแหน่งความหวังและความกลัว ได้ไพ่แปดไม้เท้า ซึ่งเป็นพลังงานของความรวดเร็ว คุณหวังให้ทุกอย่างเดินหน้าเร็ว ได้ผลลัพธ์ไว แต่ก็กลัวว่าความเร็วนี้จะควบคุมไม่ได้ ไพ่ใบนี้บอกว่า จังหวะใหม่กำลังมา และคุณจะต้องเตรียมใจรับการเปลี่ยนแปลงแบบทันทีทันใดครับ และสุดท้าย ไพ่ในตำแหน่งบทสรุปคือ The High Priestess ราชินีผู้เต็มไปด้วยสติปัญญาและสัญชาตญาณ ไพ่ใบนี้บอกว่า เรื่องราวในครึ่งเดือนนี้ยังมีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ ไม่ได้เปิดเผยทั้งหมด การตัดสินใจสำคัญ คุณต้องใช้สัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อใจในความรู้สึกภายใน และคุณจะเจอคำตอบที่ถูกต้องครับ ดังนั้นเมื่อย้อนกลับมามองภาพรวมอีกครั้ง ชาวราศีเมษในครึ่งเดือนแรกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จะมีทั้งแสงสว่างแห่งความสำเร็จ โอกาสใหม่ๆ การสนับสนุนจากคนรอบตัว และแรงขับเคลื่อนในใจตัวเอง แม้ว่าจะมีบางสถานการณ์ที่ต้องระวัง แต่ถ้าคุณเดินหน้าด้วยความมั่นใจ และใช้สัญชาตญาณนำทาง ทุกอย่างก็จะพาคุณไปสู่ความมั่นคง และความสำเร็จได้ครับ นายจันเจ้าอยากฝากกำลังใจว่า ไม่ว่าคำทำนายจะดีมากน้อยเพียงใด ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเป็นหลัก หากเรามีพลังงานดีๆ อยู่ในใจ และเดินไปด้วยความตั้งใจ ทุกอย่างก็จะสำเร็จได้เสมอ และอย่าลืมนะครับ การทำนายนี้เป็นเพียงภาพรวม ไม่ใช่การทำนายเฉพาะบุคคล หากใครอยากได้คำแนะนำที่ชัดเจน ตรงกับชีวิตจริงมากขึ้น แนะนำให้ทำการทำนายแบบรายบุคคล สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์เพื่อส่งสัญญาณต่อจักรวาลว่าคุณพร้อมรับพลังงานดีๆ จากการทำนายในครั้งนี้ แล้วกดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้นายจันเจ้าด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการทำนายครั้งหน้า สวัสดีครับ